ปากเนี้ยยื่น
ใช่
อืม
ออกมา
พัดขึ้นเนินให้ชนทีก่อนลง
ครับ
พัดลงเนินอย่าชนทีก่อนลง
ฮะ
จำอย่าจำสลับกันกันแล้วกัน
ไปซ้อม
ไม่ลงทั้งคู่เลย
ไปซ้อมเยอะครับผมเดี๋ยวเก่งขึ้นแน่นอนนะฮะมาโหดบ้างฮาบ้างคุณผู้ชมมาดูครับชื่อเรื่องว่าอย่าให้มีครั้งที่สอง
บ้าบ้าครับ ปีสอง ไปดูครับ
โหดบ้างฮาบ้าง
ดูครับสเก็ตบอร์ดลงเนินมาครับผมปื๊ดโอ้โห
ยอดครับ นะครับ โอ้ย
ไม่รู้เบรกตรงไหนครับผมแม่โชว์ act ใส่กล้องฮะแต่ว่าเสียการทรงตัวแล้ว
นี่
เสีย
ล้ม
นี่เขา
ท่า
ลงเลยฮะ
นี่เขาดูผลงานเลยเนี่ย
เลยเสียคนหมด
เจ็บเลยฮะ
อืม
เลย
อันนี้ครับอยู่ในผับแห่งหนึ่งฮะ
อาโดย
ถ่ายวิดีโออ่า
โอ้โหจะจะถีบไอ้เนี่ยฮะไอ้ไอ้คล้ายๆกับที่ต่อยวัดพลังนะครับ
พัน punching ball
อาโดยลง
อ่าหยอดหยอดเหรียญฮะแล้วลื่นฮะจะใช้ถีบแล้วลื่นลงไปเจ็บฮะ
เรา ลงกับ ลงปากแล้ว
อันนี้ครับขึ้นบันไดแล้วสอย
ตัดต้นไม้
โอ้โหคุณผู้ชม
อืมอืมตัด
ตัดต้นไม้แล้วกิ่งมันกิ่งมันเหมือนกับไม้มัน
โอ้โห ไม้อ่อน
กิ่งมันหนักอ่ะและไอ้ที่ตัดมันงอฮะแล้วดีดตัวเองล้มลงไปดูครับเจ็บเจ็บฮะ
กิ่ง อืม อืมเจ็บแล้วเนี่ย
อันนี้ครับสเก็ตบอร์ดขึ้น ramp มาครับ
โอ้
ไม่ถึง
ย
น้ำหนักขาดฮะ จะกระโดดให้ลงผ้าที่เพื่อนนั้นแบบกำลังถืออยู่ครับกะว่าภาพสวยฮะได้ภาพสวยกว่าฮะ
เพื่อนน่าจะขยับแม่นะ
โอ้อันนี้ครับตลาดไทยหรือเปล่าฮะดู โอ้คุณโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาแล้วโอ้ยับยับ
คิดได้ยังไงอ่ะ
จังหวะขึ้นมัน มันล่วงฮะไอ้ที่เนินนะครับที่ไปแตะหลังรถกระบะแล้วโอ้ยพินาศฮะ
โอ้โห ไอ้สะพานมันก็ไม่แน่นอืม
อันนี้ครับ surf ฮะ surf ครับแล้วดูครับโอ้โห
อืมโอ้
เต็มหัวครับ
คนหนึ่งพยายามจะไต่
มันโดนได้ยังไง
เต็มกระบาลเลยครับ
ไต่ไต่เนินอยู่ฮะเออไต่ไต่
โอ้
เปี้ยงครับ
คลื่นอยู่ฮะแล้ว
โห
โอ้
บอร์ดลงมาตีหัว
ย
โอ้โหนี่คลื่น
ติดกระบาลเลย
พามานะโอ้โห
ไม่รู้บอร์ดเป็นอะไรมากหรือเปล่านะฮะแพงด้วย
ไม่ของคน
หัวเอาหัวหัวคนหัวขอโทษครับผม อ่ะคุณผู้ชมเราแจกเสื้อลีดิงสองตัวเช่นเคยนะครับผมเข้าไปตอบคำถามแฟนเพจ Sport Tip แชร์คลิปโปรโมทใน Facebook ของคุณนะฮะ เมื่อเบรกแรกเราพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายด้วยการหัวเราะไปแต่ผมเชื่อว่าตอนนี้คน
ได้หัวเราะแน่
อ่ะคนที่ดูอยู่เนี่ยผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ไม่ได้มีใครมี
รอหัวเราะ
ไม่มีใครมีความสุขทั้งหมดพี่ผมเชื่อว่าคนที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้น่าจะมีคนที่กำลังอารมณ์แบบเศร้าๆเหงาหงอย
อืม
ผมเชื่อฮะ
อืม
ก็เลยจะบอกว่าถ้าอยู่คนเดียวแล้วคุณเหงาหงอยเนี่ยผมแนะนำให้ออกไปงมหอยฮะ แล้วจับแล้วไปจับหอยแล้วจับมาหงายฮะเพราะเมื่อหอยหงายเราก็จะหายหงอย วันนี้หมดเวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาห้าทุ่มสิบนาทีลาไปก่อนสวัสดีครับ
คืน